สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปกินอาหารพื้นเมืองของฮาวายนะคะ อันนี้เราไปตั้งนานแล้วนะคะ เพิ่งมาทำคลิปนี้ค่ะ ชื่อร้านค่ะ Highway Inn นะคะ ก็มาดูบรรยากาศภายในกันนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นเมืองของฮาวายนะคะ ก็มาดูบรรยากาศภายในร้านกัน ก็ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะคะ ร้านเพิ่งเปิดค่ะ ก็คนก็ยังมาไม่เยอะ แต่ว่าเขาก็ต่อคิวข้างนอกกันนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูเมนูกันค่ะว่ามีอะไรให้ทานบ้างนะคะ นี่ค่ะ เราได้คิวที่นั่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปนั่งดูแล้วก็ชมเมนูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะคะ แต่วันนี้เราจะมากินอาหาร local นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองสั่งดูนะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ค่ะเมนูที่ร้านนี้นะคะ จะเป็นแนว local เลย นี่ค่ะเราสั่งมาแล้วค่ะ หน้าตาอาหารดู local มากๆนะคะ อาหารท้องถิ่นพื้นเมืองของเขานะคะ นี่ลองมาชิมกันค่ะ แต่นี่เป็นคำอธิบายของอาหารพื้นเมืองที่เราสั่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตามเมนูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน อันแรกเลยนะคะ ก็คือเผือกบดค่ะทุกคน เขาบอกว่าไม่ว่าจะเสิร์ฟที่อุณหภูมิห้องหรือแบบเย็นชาวบ้านมักรับประทานคู่กับปลาแซลมอนโรมีหรือคารัว รสชาติมันก็จะจืดๆชืดๆนะทุกคน ไม่ค่อยเข้มข้นเผือกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาชิมอันที่สองนะคะทุกคน อันที่สองนี่เหมือนแบบแกงขี้เหล็กเลยนะคะ เขียวๆ แต่ว่ามันคือใบเผือกนึ่งกะทิและปลาหมึกค่ะทุกคน อันนี้ก็รสชาติชืดๆจืดๆเหมือนกันค่ะ ไม่มีรสชาติเท่าไหร่นะคะ ถ้วยที่3นะคะ จะชื่อว่าลาวลาวนะคะ หรือเป็นคำคล้องจองกับคำว่าว้าวว้าวนะคะ กินแล้วเป็นชิ้นหมูและปลา butterfish ห่อด้วยใบพลูเอานะ แล้วนึ่งนานหลายชั่วโมง เมนูนี้ก็ยังจืดอยู่ดีนะทุกคน มันไม่มีรสชาติอะไรเด่นขึ้นมาเลย จืดอย่างเดียวค่ะทุกคน แต่อาหารส่วนใหญ่ของคนฮาวายเขาจะนิยมกินหมูนะคะทุกคน หมูเป็นตัวๆเลยนะ ถ้วยที่4กันบ้างค่ะทุกคน ถ้วยที่4คือข้าวไก่ยาว ทำจากเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วเขียวไก่น้ำซุป ขิงกระเทียมและต้นหอม อาหารหลักของลูเอานี้มีรากฐานมาจากมรดกทางวัฒนธรรมของผู้อพยพชาวเอเชียในฮาวาย รสชาติจะคล้ายๆกับแกงวุ้นเส้นแกงจืดบ้านเรานะคะ แต่ว่าเขาจะจืดชืดไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ค่ะ ถ้วยที่ 5 นะคะ เรียกว่าคารูอาเพกนะคะ ไม่รู้ว่าเราเรียกถูกหรือเปล่า หมูสับรมควันปรุงรสแบบดั้งเดิมในเตาอบใต้ดิน ซึ่งหมูทั้งตัวจะถูกย่างอย่างช้าๆ เป็นอาหารจานหลัก รสชาติก็เหมือนหมูฝอยแบบจืดๆนะคะ ทุกคนจืดอีกถ้วยถัดไปนะคะ
แล้ว
โรมีแซลมอนนะคะ เครื่องเคียงที่ทำจากมะเขือเทศหั่นเต๋า หัวหอมดิบและปลาแซลมอนหมักเกลือ รสชาติเข้มข้นของแซลมอนทำให้เข้ากันได้ดีกับอาหารปัว ก็จะแนวผักเคียงบ้านเราประมาณนี้นะคะ ถัดไปจะเรียกว่าอัวล่านะคะอัวล่าคือมันเทศสีม่วง รสชาติอ่อนๆคล้ายแป้ง เป็นเครื่องเคียงยอดนิยมที่ทานคู่กับอาหารลูเอารสชาติเข้มข้นและเค็ม อันสุดท้ายเป็นของหวานนะคะ เรียกว่าอัวเพียนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ มันคือเป็นขนมหวานฮาวายผสมผสานระหว่างพุดดิ้งมะพร้าวและเจลาติน รสชาติออกมาก็จืดชืดเช่นเคยนะคะ ทุกอย่างจืดชืดหมดเลยค่ะทุกคนไม่มีความโดดเด่นในรสชาติจืดแต่ว่าแบบรสชาติแบบธรรมชาติค่ะ รู้สึกว่าจะอาหารไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ น่าจะแนวใส่เกลืออะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็มีสั่งทาโก้ fish taco ทาโก้ปลานะคะ มาพร้อมมันม่วงอบกรอบนะคะ ทุกคนนี่ก็น่ากินเช่นกันนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะทุกคน จืดๆเช่นกัน เราก็ลองมาชิมหมูห่อด้วยใบรูเอา มันก็จะหอมใบที่เขาห่อนะคะ แล้วก็จะออกมันๆเค็มๆนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เค็มโดดเด่นก็กินอร่อยเพลินอยู่นะ ค่ะหลังจากที่เรากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ตลาดทามาชิโร่มาเก็ตตลาดขึ้นชื่ออยู่นะคะของที่นี่นะคะ เป็นตลาดญี่ปุ่นนะคะ ขายอาหารทะเลแล้วก็ผักผลไม้นะ
เดี๋ยวไปดูข้างในตลาดกันค่ะ
อาหารก็จะขายสไตล์ Asian นะคะ Asian store เลยล่ะ แต่ว่าจะเด่นในเรื่องของโปเกะนะคะ สดๆเลยมีทั้งกุ้งหอยปูปลานะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เรามาซื้อที่นี่นะคะ เพื่อที่จะไปกินที่โรงแรม เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในร้านกันค่ะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างนะคะ โดยโปเกตซีฟู้ดนะคะ เขาจะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพงเลย ดูราคาได้ตามป้ายนะคะ
ปอเปี๊ยะสดนะคะ ราคาไม่แพงเลย และก็
น่ากินมากๆเลย เราซื้อที่นี่แหละค่ะ ไปกินที่โรงแรม หน้าตาน่ากินไหมคะ
โดยร้านนี้จะขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็จะเป็นที่นิยมชื่นชอบของคนชอบกินอาหารแนวซาซิมิ อาหารสด แล้วก็โปเกะนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ มาที่ร้านนี้กันนะคะทุกคน
นี้ก็อยู่ไม่ไกลจากไชน่าทาวน์ของโฮโนลูลูนะคะ เมืองโฮโนลูลูเมืองหลวงเลยนะคะ ทุกคนก็หาไม่ยากค่ะ ลองตามพิกัดของ GPS ดูนะคะ ซื้อเสร็จแล้วเราก็ไปกินที่โรงแรมนะคะ มาดูหน้าตาอาหารที่เราซื้อหน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ก็ทุกคนคะก็ฝากคลิปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย